สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม Stang ในเกม cookie run ovenbreak วันนี้ผมจะมารีวิวคุกกี้รสครัวซอง ก็หลังจากคลิปที่ผมรีวิวคุกกี้รสซอสพริกไปคือผมลืมเปลี่ยนให้มันมายืนตรงหน้าล็อบบี้ คือคลิปนี้จะมารีวิวคุกกี้รสครัวซองนี่คุกกี้รสครัวซองเนี่ยมันคือสัตว์เลี้ยงมันอ่ะมี combo โบนัสกับ2ตัวนะ คือง่ายๆคือสัตว์เลี้ยงของมันอ่ะมี combo โบนัสกับตัวอื่นนอกจากคุกกี้รสครัวซองด้วยก็คือคุกกี้ตัวนี้ คุกกี้ผู้รักษามิติเวลา นี่ คุณดูฮะ สัตว์เลี้ยงคือ ตัวนี้กดไป เฟืองดอกไม้ แล้วคุณมาดูสัตว์เลี้ยงของคุกกี้รสครัวซอง เฟืองดอกไม้ฮะ นี่ คือสองตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงตัวเดียวกันคือตามเรื่องเหมือนสองตัวนี้จะเป็น คุกกี้ตัวเดียวกันนะแต่มาจากคนละช่วงเวลาคือใครดูการ์ตูนมากๆก็แบบ การ์ตูนหลายเรื่องที่มีการย้อนเวลาก็คือแบบอารมณ์อะไรกันอะอารมณ์แบบ โดเรมอน Stand by Me อ่ะคือที่โนบิตะย้อนเวลามาเจอตัวเองในอดีตคือแบบ ง่ายๆคือคุกกี้ตัวนี้ก็คือคุกกี้รสครัวซอง โอเคมา ดู skill ของคุกกี้รสครัวซองเมื่อถึงเวลาที่กำหนดคุกกี้ครัวซองก็จะขึ้นไปขี่ ยานมันเพื่อซ่อม รอยแยกระหว่างเวลา แล้วก็ตอนที่อยู่ในเนี้ยคือมันจะควบคุมยากหน่อยนะคือ ถ้ากดทีมันจะขึ้นไปสูงมากอะแบบ รู้สึกว่ามันควบคุมยากดูก่อนยาวไป15ได้ยัง อุ้ยอีกนิด <laughs> โอเคจะเข้าไปในอุโมงค์เวลาแล้วก็ทำการซ่อมรอยแยกระหว่างเวลา แล้วตอนที่ซ่อมรอยแยกระหว่างเวลาคือจะได้แต้มเรื่อยๆนะเมื่อซ่อมเสร็จจะมีเยลลี่ออกมาเราก็จะได้แต้ม ก็มีอะไรมากส่วน candy พิเศษเมื่อ ตอนที่เราใช้ skill อยู่หลังจากที่เรา ซ่อมรอยแยกเวลาเสร็จจะมีเยลลี่สีม่วงๆพวกนี้ออกมาทำให้เราได้แต้ม คือคุกกี้ที่มันอยู่ในกิจกรรม5วันคำสัญญาเนี่ยเป็นสายเล่นง่ายหมดเลยนะสำหรับผม นี่สัตว์เลี้ยงเฟืองดอกไม้ไปถึงเวลาที่กำหนดจะกลิ้งไปข้างหน้าและทำลายสิ่งกีดขวางแล้วก็ไปรวมกับฟันเฟืองตัวอื่นๆแล้วก็ จะผลิตเยลลี่ให้เรา วันนี้ผมก็จะมารีวิวในหมวดเดิมคือคุกกี้ challenge ไม่ใช่อะไรนะเอาไปเล่นในหมวดอื่นโดนตบเละ คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นคลิปรีวิวคุกกี้รสคือรส นะคลิปต่อไปก็จะเป็น รีวิวคุกกี้ผู้รักษามิติเวลาคืออันนี้ผมมาเล่นทำ diamond ไปแล้วคือตัวนี้มันเล่นง่ายถ้าจะไม่ผิดมันมาช่วงครบรอบ4 ปี นี่ นี่สัตว์เลี้ยงมันจะทำลายสิ่งกีดขวางด้วยฮะเนี่ยถึงเวลาที่เราจะกินไปข้างหน้าแล้วผลิตเยลลี่ ปึ๊บ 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 นี่ ป้าย skill นี่ อันนี้คือเราแยกเวลาฮะสีม่วงๆเนี่ย แล้วเรายิงไปก็ได้แต้มและสังเกตดีๆมันจะมีเยลลี่ออกมาเนี่ย มีเยลลี่ออกมานิดหน่อยด้วยนี่ตอนจุดก็จะมีเยลลี่สีม่วงมาเหมือนกัน มาจากแคนดี้พิเศษ นี่ยิงไปยิงไป นี่ คือตัวนี้มันมาช่วงครบรอบ4 ปีอ่ะ คือตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะที่แต้มดีมาก แต่ก็สมัยแต่ก่อนนะ รู้สึกมันมาช่วง ปลายปีที่แล้วอ่ะ ชอบเพลงของเพลง BGM เนี่ย เมื่อกี้เห็นไหมฮะคือสัตว์เลี้ยงมันกิ้งไปข้างหน้าแล้วทำอะไรสิ่งขวางด้วยแล้วมันก็จะผลิตเยลลี่ แต้มได้ทีละเท่าไหร่คือ 50,000ไหม คืออันนี้ผมตกเลข คือไอ้แต้มที่เด้งไงเงี้ยคือส่วนใหญ่ผมจะดูไม่ออกไงว่าได้เท่าไหร่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ทำลายสิ่งขวางไปปึ๊บ เนี่ย มันตอนที่มันใช้ skill อยู่การควบคุมนี่มันเก็บหมีลุงมันเก็บยากนะอ๋อ เออรูปไม่แตก เออ เฮ้ย อ่ะเออ ผมสวยมาแล้วอีหมีที่มันอ้วกเป็นสายลุงเนี่ยแต้มเท่าไหร่ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับ แหลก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  ปึ๊บ คิวสุดท้ายทันไม่เอ่ย เอ๊ะ นั่นนี้ เรียบร้อยจบ สถิติไหนเปล่า เออ อ่ะ โอเคตีแคนดี้ได้ อ้าวขาดหนึ่งชิ้น โอเค ก็ขอจบการรีวิวคุกกี้รสครัวซองไว้แต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าก็น่าจะเป็นคลิป รีวิวคุกกี้ผู้รักษามิติเวลาใช่ไหม คือผมชอบเรียกมันว่าอีกาลเวลา คนส่วนใหญ่จะเรียกมันว่าไทม์ คือผมจะเป็นคน ประเภทแบบชอบแบบประหลาดประหลาดแต่แกล้งออกจากพวกแบบ คือว่าตัวนี้คนส่วนใหญ่เรียกครูซองเนาะผมจะเรียกว่าไอช่างซ่อมกาลเวลา โอเคก็ขอจบการรีวิวคุกกี้รสครัวซองไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด Subscribe แก่ช่องของเราด้วย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เย้